นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก่อนที่ท่านพระสารีบุตรจะได้เข้ามาในธรรมวินัย ก่อนนั้นท่านอยู่ในสำนักของสัญชัยปริพาชก รวมทั้งท่านพระโมคคัลลานะด้วย ขณะที่ท่านพระสารีบุตรอยู่ในสำนักของสัญชัยปริพาชก ขณะนั้นได้ชื่อว่าอยู่ในสำนักภายนอกธรรมวินัย สำนักภายนอกธรรมวินัยผู้เป็นศาสดาไม่เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ การบัญญัติธรรมวินัยก็ไม่ใช่ธรรมวินัยที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะเป็นผู้บัญญัติ จึงได้ชื่อว่าเป็นธรรมวินัยในภายนอก ผู้เป็นศาสดาธรรมวินัยในภายนอกนั้น แม้จะบัญญัติแต่งเป็นกวี รจนาไว้มีอักษรอันวิจิตร มีพยัญชนะอันวิจิตร และเมื่อสาวกของศาสดาเหล่านั้นนำมาแสดง สิ่งนี้แหละที่ทรงตรัสว่ามีในภายนอก นั่นก็คือท่านพระสารีบุตรสมัยนั้น ท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นสาวกนอกธรรมวินัย ถ้าเราทั้งหลายเข้าไปฟังเข้าไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านพระสารีบุตร ที่เป็นสาวกขณะนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นบริษัทที่ดื้อด้าน นี่แหละคือบทที่ทรงตรัสห้ามเอาไว้ และสมัยนั้นเองท่านพระสารีบุตรได้พบเห็นท่านพระอัสสชิ ซึ่งท่านพระอัสสชิเป็นหนึ่งในห้าของพระปัญจวัคคีย์ที่ได้ฟังธรรมีกถาจากพระผู้มีพระภาค ไม่นานนักสมัยต่อมาท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นสาวกผู้สำเร็จอรหันต์ในธรรมวินัย ท่านก็แยกตัวออกมาอาศัยวนปัตตามควรแก่ฐานะ ครั้งนั้นเองท่านพระสารีบุตรเข้าไปหาท่านพระอัสสชิเพื่อขอฟังธรรม การขอฟังธรรม ประการหนึ่ง ท่านพระอัสสชิเป็นสาวก สาวกในธรรมวินัย ตรงนี้พระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงห้ามไม่ให้ฟัง ไม่ได้ทรงห้ามไม่ให้ฟังสาวกของพระองค์ แปลว่าสาวกในธรรมวินัยนี้ สามารถยกพระสัทธรรมขึ้นจำแนกตามกำลังแห่งอินทรีย์ของตนของตน ที่ทรงห้ามนั้นหมายถึงธรรมวินัยที่มีอยู่ในภายนอก รวมทั้งสาวกในธรรมวินัยในภายนอกด้วย ส่วนสาวกของพระองค์ สาวกในธรรมวินัย พระองค์ไม่มีที่ทรงห้ามไม่ให้ฟัง อีกประการหนึ่งท่านพระสารีบุตร เมื่อได้ฟังธรรมจากท่านพระอัสสชิแล้ว ก็ได้เดินทางเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อขอบรรพชาและอุปสมบท สมัยต่อมาท่านพระสารีบุตรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านพระสารีบุตรสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว สถานะของท่านพระสารีบุตร เมื่อครั้งอยู่กับสัญชัยปริพาชก ณ สถานะตอนนั้นเป็นสาวกนอกธรรมวินัย ตรงนี้แหละที่ทรงห้าม ห้ามฟังสาวกนอกธรรมวินัย ห้ามไม่ให้ฟัง ต่อเมื่อท่านเข้ามาในธรรมวินัยแล้ว หากท่านจะพึงยกพระสัทธรรมขึ้นจำแนก ตรงนี้ไม่มีบทห้าม ไม่มีบทห้ามไม่ให้สาวกในธรรมวินัยของพระองค์แสดงธรรม นอกจากไม่มีบทห้ามไม่ให้สาวกแสดงธรรมแล้ว ก็ยังทรงตรัสให้ท่านพระสารีบุตรแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายด้วย อริยสาวกท่านอื่นๆ เช่นพระมหากัสสปะก็ทรงตรัสให้ช่วยสอนภิกษุภิกษุณีด้วย และท่านพระเถระอื่นๆ เป็นต้น การทำความเข้าใจ สิ่งใดเป็นภายนอกธรรมวินัย กับสิ่งใดเป็นภายในธรรมวินัย ก็จะต่างในบทสำคัญก็คือ ถ้าเป็นภายนอกธรรมวินัย ผู้เป็นศาสดาไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจ ไม่เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ การบัญญัติธรรมวินัยก็ไม่เป็นไปเพื่อรู้แจ้งอริยสัจ ส่วนธรรมวินัยนี้อรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสรู้อริยสัจ การบัญญัติธรรมวินัยก็เป็นไปเพื่อรู้แจ้งอริยสัจ การแสดงธรรมของศาสดาและสาวก ถ้าเป็นภายนอกธรรมวินัยก็ไม่เป็นไปเพื่อรู้แจ้งแห่งอริยสัจ แต่ถ้าเป็นภายในธรรมวินัย ศาสดาและสาวกย่อมแสดงธรรมเป็นไปเพื่อรู้แจ้งแห่งอริยสัจ ทรงตรัสถามภิกษุทั้งหลาย พวกเธอรู้เห็นอยู่อย่างนี้ว่า พระสมณะตรัสอย่างนี้ พระสมณะทั้งหลายและพวกเรา ย่อมไม่กล่าวอย่างนี้ดังนี้บ้างหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้อนี้ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า มีความหมายว่าในธรรมวินัยนี้ ศาสดากับสาวก ศาสดาตรัสอย่างไร สาวกก็กล่าวอย่างนั้น นั่นก็คือทั้งศาสดาและสาวกไม่ขัดแย้งกัน ทรงถามภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอรู้เห็นอยู่อย่างนี้ พึงกล่าวอย่างนี้ว่า พระศาสดาเป็นครูของพวกเรา พวกเราต้องกล่าวอย่างนี้ ด้วยความเคารพต่อพระศาสดาเท่านั้น ดังนี้บ้างหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้อนี้ไม่มีเลย พระพุทธเจ้าข้า หมายความว่าที่สาวกในธรรมวินัย ไม่ก้าวล่วงพระสัทธรรม มิใช่ว่าเพราะศาสดาเป็นครูของเรา เราต้องกล่าวตามที่ครูสอนเท่านั้น แต่ด้วยว่าพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงตามขั้นตอน พยากรณ์การรักษาสัจจะ หรืออย่าคิดว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า การพิจารณาในบริษัทสองจำพวก ฟังหรือไม่ฟังคำสาวกภาษิต เป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นความเห็นในเบื้องต้น กล่าวคือในธรรมวินัยนี้มีมรรคมีองค์แปด ธรรมวินัยนี้มีอริยบุคคล อริยบุคคลพึงมีได้ ก็ด้วยแทงตลอดอริยสัจ การปฏิเสธไม่ฟังสาวกในธรรมวินัย เท่ากับปฏิเสธว่าไม่มีมรรคมีองค์แปด อันมีความหมายว่า เรายังมีอหังการมะมังการ มานะสำคัญตน นั่นก็แปลว่าอวิชชาเป็นเหมือนป่ารกชัฏ เป็นเหมือนวานรหรือลิงที่ชอบเปลี่ยนกิ่งไม้ ท่องเที่ยวไปในป่าใหญ่ ก็ด้วยว่า ปรารถนาผลไม้ย่อมเร่ร่อนไป ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ยกขึ้นจำแนกนี้อยู่ที่เรานี่แหละ จะเห็นว่าจิตมโนมโนธาตุเป็นสังขาร เป็นอายตนะภายใน จะเกิดจะปรากฏ โดดโดดเดียวเดียวลอยลอย ไม่ใช่ฐานะเป็นไปไม่ได้ แต่สังขารมีขึ้นได้ ก็ด้วยผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้สังขารปรากฏ เมื่อสังขารปรากฏแล้วเป็นผัสสะแล้ว ก็ตามด้วยเวทนา เมื่อรู้แจ้งแห่งผัสสะแห่งเวทนาแล้ว ก็จะรู้แจ้งแห่งบทว่า มีภายในมีภายนอก ถ้ายังจำแนกสังขารมีขึ้นได้ เพราะผัสสะยังไม่ได้ เท่ากับว่าจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งตน ด้วยปัญญาอันรู้ยิ่งในปัจจุบัน มิใช่ฐานะเป็นไปไม่ได้ ถ้ายังจำแนกสังขารมีขึ้นได้เพราะผัสสะยังไม่ได้ เท่ากับว่าจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งตน ด้วยปัญญาอันรู้ยิ่งในปัจจุบัน ไม่ใช่ฐานะเป็นไปไม่ได้ สาธุ